ฝนตกหนักมากเลยค่ะแม่ก็ติดฝนอยู่ในคอกที่วัด หลวงพ่อออกมาล้างพื้นกลางฝนเลย แต่ฝนไม่สาดนะคะในคอกเนี่ย ตกหนักมากอ่ะ ติดแงกอยู่ในนี้แหละแม่กลับบ้านไม่ได้ไม่มีเสื้อกันฝนเพราะว่าไม่ได้ติดรถมาไม่คิดว่าฝนจะตก อ๋อแม่มีเรื่องจะ ขอความ อนุเคราะห์จาก FC นะคะในเรื่องเจ้าปุยคือตอนนี้เจ้าปุยมันได้รับคีโมครบทั้ง3 เข็มแล้วนะคะครบมาเกือบ10 วันแล้วแหละแล้วทีนี้ หลวงพ่อบอกแม่ว่าช่วงนี้ปุยมันไม่ค่อยให้ลูกกินนมแล้วแล้วก็ ลูกก็จะนอนอยู่ในกรงในกุฏิหลวงพ่อกรงเล็กที่แม่ให้มาค่ะลูกก็จะชอบนอนในนั้นส่วนเจ้าปุยจะนอนอยู่หน้ากุฏิ ขณะที่อัดวิดีโอนี่คือปิดอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะเพราะว่ากลัว <laughs> แล้วทีนี้ แม่กลัวว่าเจ้าปุยน่ะจะเป็นแบบเจ้าน้ำตาลก็คือเหมือนน้ำตาลทำคีโมครบ4 เข็มยังไม่ทันได้มีงบทำหมันนางก็ท้องมีลูกออกมาก็เลยกลัวว่าจะเป็นแบบเจ้าน้ำตาลนะคะก็เลยอยากให้นางได้ทำหมันซะให้เสร็จแม่จะทยอยทำหมันเด็กๆในวัดอยู่นะคะเพราะว่าทีละตัว2 ตัวตามกำลังที่พอจะมีนะคะ เพราะถ้าไม่ทำไม่ทยอยทำเดี๋ยวก็เต็มวัดแน่นอนเลยแล้วมันจะเป็นภาระกับแม่อีกอะค่ะ แม่ก็รีบคุยรีบพูดเนาะเพราะฝนตกหนัก ก็ ในส่วนของเรื่องน้ำตาลทำหมันนี่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ใจบุญท่านใดเมตตาจะให้น้ำตาลได้ทำหมันอะ ให้เจ้าปุยได้ทำหมันอะ ทักมาหาแม่ได้นะคะ add ไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์เบอร์นี้เลยค่ะเบอร์ add ไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยค่ะ ถ้า add ด้วย ID ไลน์มันจะไม่ขึ้นต้อง add ด้วยหมายเลขโทรศัพท์อะจ้ะ <laughs> ไอ้ฝนมันไม่ได้สาดนะคะแต่แบบว่าเด็กๆมันก็กลัวเลยนะเสียงฟ้าร้องไง ก็ส่วนเด็กๆที่ในคอกหน้าบ้านแม่ที่ยังไม่ได้ทำหมันอ่ะเดี๋ยวแม่จะหาทางแก้ไขนะคะจะหาทางแบบ ให้ได้ทำหมันนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะทำยังไงในเมื่อเราไม่ได้ข้อมูลอะไรมาก่อนเลยเพิ่งจะมารู้เอาตอนนี้แหละค่ะว่าเด็กไม่ได้ทำหมันอีกหลายตัวนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะป้องกันไม่ให้มัน มีขึ้นมาอีกอะค่ะ คืออย่างที่บอกแหละเพราะว่าคอกมันไอ้กรงอ่ะกรงในบ้านมันเต็มหมดแล้ว แต่ว่าอาจจะเดี๋ยวจับแยก ว่า พอมีตรงไหนที่ว่าจะเอาไป นั้นได้ก็จะ เอาเด็กๆที่เป็นตัวเมียออกมาก่อนนะคะ ไม่งั้นนะเดี๋ยวก็ออกกันมาหยุ่มหยามเลยแหละ